เลือดจางโลหิตจางอาการเตือน สาม โรคร้ายที่คุณควรรู้นะครับ ใครที่รู้สึกว่าตัวเองซีดลงหรือว่ามีคนทักนะครับ ให้สงสัยไว้ว่าคุณอาจจะเป็นโรคบางอย่างแล้วก็ได้นะครับ ข้อแรกเลยครับ นั่นก็คือโรคมะเร็งลำไส้นะครับ เมื่อเป็นมะเร็งลำไส้แล้วเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้เลือดออกในทางเดินอาหารได้นะครับ จึงทำให้ร่างกายของเราซีดลงเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยแนะนำว่าให้รีบปรึกษาแพทย์เลยครับ โดยเฉพาะคนที่มีคนในครอบครัวเป็นโรคมะเร็งลำไส้จะได้รีบตรวจรักษานะครับต่อมานะครับข้อที่สองครับนั่นก็คือโรคขาดธาตุเหล็กครับเลือดเนี่ยองค์ประกอบหลักคือเหล็กเลยนะครับสำหรับใครที่รับประทานอาหารได้น้อยนะครับหรือว่าเป็นผู้หญิงที่มีประจำเดือนเยอะๆเนี่ยถ้าซีดลงให้สงสัยภาวะขาดธาตุเหล็กเลยครับแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์นะครับต่อมานะครับโรคที่สามครับนั่นก็คือโรค เอส แอล อี นั่นเองครับโรค เอส แอล อี เป็นโรคที่ร่างกายของเราเนี่ยนะครับภูมิคุ้มกันไปทำลายเม็ดเลือดแดงทำให้เราซีดลงซีดลงเรื่อยๆดังนั้นแนะนำเลยครับใครมีภาวะซีดโลหิตจางให้รีบปรึกษาแพทย์เพื่อทำการรักษานะครับ